เริ่มได้ เริ่มได้ แพ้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 
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครับช่อง Brianna's Club ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Zipline Challenge
กติกานะคะเราจะให้ผู้เล่นนะคะ บังคับเชือกตัวนี้นะคะนี่ แล้วก็คือปล่อยตะขอตัวนี้ลงมา แล้วตะขอตัวนี้ไปเกี่ยวที่ถังไหนนะคะ ก็ได้ของในถังนั้นไปเลย แล้วในถังนี้นะคะ เรามีทั้งหมด 5 ถังนะคะ มีทั้งของดีและของไม่ดี เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า ใครจะได้อะไรในถังนะคะ
โอเค
ทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย
พร้อมแล้ว ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวสกายเลอร์จะเป็นคนเล่นคนแรกนะคะ สกายเลอร์พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะคะ
1 2
1 2 3 เริ่มได้ เริ่มได้
Wasabi!
สรุปว่าสกายเลอร์ได้วาซาบิ
โอ้ย
โอเคสกายเลอร์พร้อมหรือยัง
ไปแล้วค่ะ
1 2 3
โอ้ยเป็นพี่เคพี่เคก็ไม่ไหว
เผ็ดแทนเลยอ่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคนที่สองกันเลยค่ะ Brianna ไปลุ้นกันนะคะว่า Brianna จะได้อะไร
Brianna พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เรามาดูกันว่าบีจะได้ของดีหรือว่าของไม่ดี
1
1 2 3
2
ไหนไปดูซิว่า Brianna ได้อะไร ได้กินพริก
เมื่อกี้สกายเลอร์ได้วาซาบิ อันนี้เผ็ดเหมือนกัน อันนี้ก็เผ็ดเหมือนกันค่ะพริกเลย กั
นี่วาซาบิหนูยังกินได้นะ
ดนิดเดียว มีตรงเขาบอกว่าตรงปลายมันจะไม่ค่อยเผ็ด มันจะเป็นเหมือนแบบไอ้นั่นพริกหยวกใช่ไหมพี่ฝัน
ใช่
กัด เยอะ
โอเค ได้อยู่ โอ้ยเผ็ดแทนเลย
เผ็ดหรือเปล่า
เผ็ดหรือเปล่า
แพ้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 โอเค อย่าให้ Brianna นะคะ ไปพักกินน้ำก่อนแล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้นคนที่3กันค่ะ พี่เคส โอเคค่ะ พี่เคสพร้อมหรือยัง
พร้อมที่สุด
พร้อมที่สุด โอเค ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3 ไป
2
ไป ได้อะไร โอ้ พี่เกดได้เงิน100 บาท ยอด
โอ้ยง่ายๆได้ของดีเอาต่อไปพี่ฝันเลย ไปดูพี่ฝันเลยค่ะ
โอเคค่ะอย่าไปลุ้นพี่ฝันต่อเลยค่ะ
โอเคพร้อมยัง
โอเคนะคะ พี่ฝัน
พร้อมแล้วค่ะ
1 2 3
นี่นะคะเชฟวี่ครีม
พี่ฝันไม่มีหนวดนะ
ไม่ต้องมีหนวด 2
2 3
3
โอ้โห
ไฟเหมือน monster
พูดหน่อย
โอ้ไม่ได้
พูดหน่อย
พูดไม่ได้
โอเคนะคะพี่ฝันนะคะก็โดนครีมโกนหนวดก็คือได้ของไม่ดีนะคะ
มันเย็นมากเลยอ่ะ
แต่มันเย็นนะคะ
ใช่มันเย็นมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างหน้าก่อนนะคะ เริ่มเย็นเหยียบ โอ้
และเรานะคะก็มีแขกรับเชิญนะคะนั่นก็คือ
เจดี้
พร้อมยังคะ
พร้อมครับ
1 2 3
โอ้ โอ้
อุ้ย แขกรับเชิญเลย
โอ้โห
100 เหรียญเลยหูมาแบบครั้งเดียวคือได้เลย แล้วเดี๋ยวเค้กก็ได้นี่นะ100 บาท
และหนูก็ได้พริก
โอเคตอนนี้จะเป็นตาแม่พึ่งแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของพวกเรา
จะบอกว่าฝึกไปประมาณ 4-5 รอบกว่าจะเข้าใจและทำได้ไม่รู้อันนี้จะได้หรือเปล่านะ
โอเคแม่พึ่งพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3รอบยกที่2รอบแรกไม่ผ่านนะคะเดี๋ยวรอบที่2ค่ะมาลุ้นกันค่ะว่าแม่พึ่งจะได้อะไรพร้อมหรือยังคะ
น่าจะไม่ได้อะไรเลย
พร้อมแล้ว1 2 3โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นในรอบที่3นี้เลยนะคะ พร้อมแล้ว1 2 3 โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารุ้นกันอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ
จะกี่รอบเนี่ย
พร้อมแล้ว
โอเค
1 2 3
ไป
ได้อะไรเนี่ย
ไปลุ้นกัน
ได้อะไร
อะไรคะ
อะไรคะ อะไรคะ นี่ค่ะทุกคน โอ้ my god ได้เงินค่ะ เย้$100
เก่งมากเลยอ่ะ ชมตัวเอง
ในการแข่ง Zipline Challenge รอบนี้นะคะ มีคนได้$100ทั้งหมด2คน โอ้สุดยอดมาก
เป็นแม่พึ่งกับใครคะอีกคนนึง
พี่เจสซี่ค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อ daddy daddy
ก็คือแขกรับเชิญพิเศษของเรานะทั้งสองคนเลยนะ
โอ้โห
อันนี้ของจริงใช่ไหม
โอ้สุดยอด
ของจริง
ของจริงนี่มีลายน้ำด้วยมี
ตอนนี้เดี๋ยวนะ
ของเดี๋ยวของจริงเหรอ
ของจริง โอ้ยจะบอกว่าค่าเงินตอนนี้น่าจะประมาณ35 บาท
37 3
35 35 บาทเหรอ
36
35ก็เป็น
ประมาณนั้นอะ
3,000 กว่าบาท 3,500 เอาไปทำเล็บดีกว่า
เมื่อกี้สนุกมากเลย แต่ตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Brianna Club ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
มือแม่มั่วไปหมดแล้ว บ๊ายบายค่ะใคร
มือสั่นมือสั่น
คิดเกมนี้ดีมากเลย ไอเดียดีมากเลย
โอ้โหพี่เจสซี่ค่ะ
เดี๋ยวเราเอาไปใช้ตอนวันปีใหม่ เลี้ยง เออนะดีนะดีนะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย